สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กับคุณครูน้ำตกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรในวิชาภาษาไทยกันนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องภาษาพูดกับภาษาเขียนนะคะ ทุกวันนี้เราก็มักจะใช้ภาษาในการสนทนาสื่อสารกัน แล้วก็ใช้ในการเขียนด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ลักษณะของภาษาพูดกับภาษาเขียนมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูภาษาพูดกันก่อนนะคะ ถ้าเป็นภาษาพูดเนี่ย เด็กๆสังเกตดูค่ะ ทุกวันนี้เราจะใช้ในการสนทนาในชีวิตประจำวันเลย ซึ่งถ้าเป็นภาษาพูดเนี่ย เราจะใช้คำที่พูดแล้วเข้าใจง่าย เป็นกันเอง ไม่มีพิธีรีตอง ไม่พิถีพิถัน ไม่มีการเลือกใช้คำศัพท์ที่มันยากๆนะคะ คือพูดแล้วเข้าใจได้เลย โดยส่วนมากแล้วอ่ะ ภาษาพูดเนี่ย มันก็จะใช้ในการสื่อสารกับคนที่เป็นคนกันเอง เช่นเด็กๆคุยกับเพื่อน คุยกับพ่อแม่ คนในครอบครัวแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งก็จะให้ความรู้สึกที่เป็นกันเองนั่นเอง อันนี้คือลักษณะของภาษาพูดเนาะ มาดูค่ะ การใช้ภาษาพูดนะคะ เวลาเราจะใช้ภาษาพูดเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นภาษาที่พูดแล้วให้ความรู้สึกเป็นกันเอง แต่เด็กๆควรจะดูด้วยว่าเรากำลังสื่อสารอยู่กับใครนะคะ แล้วก็ควรเลือกใช้ภาษาให้มันเหมาะสม เช่นถ้าเราคุยกับเพื่อนก็จะอาจจะใช้ภาษาในลักษณะหนึ่ง อาจจะมีการปนคำแสลง หรืออาจจะมีคำที่เป็นคำศัพท์เฉพาะกลุ่มที่เราคุยกันกับเพื่อน แต่ถ้าเรากำลังสนทนาอยู่กับคุณครู พ่อแม่ หรือคนที่เป็นผู้ใหญ่อายุเยอะกว่าเราเนี่ย เราก็ควรจะเลือกใช้คำที่มันสุภาพขึ้นมานะคะ ให้มันเหมาะสมกับคนที่เรากำลังสนทนาด้วย แล้วก็ดูด้วยว่าเรากำลังคุยเนื่องในโอกาสอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนโอกาสในการจะใช้นะคะ ก็จะมักจะใช้ในการสนทนาทั่วไปนะคะ ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบ พูดคุยชีวิตประจำวัน ใช้ในการสัมภาษณ์ ใช้ในการอภิปราย การพูดรายงาน การโต้วาที หรือการซื้อขายนะคะ ขายของแบบนี้เป็นต้น ก็มีโอกาสในการใช้ได้หลากหลายแบบเลยนะคะ ตัวอย่างค่ะ เรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างแรกเลย เป็นยังไง นี่ เวลาเราเจอเพื่อน เฮ้ย เป็นยังไงวันนี้ สบายดีใช่ไหม จะทำยังไงดี ฉันไปเจออุปสรรคมา แกไม่รู้ฉันจะแก้ปัญหา ฉันจะทำยังไงดีนะคะ งานหนักชะมัดเลย วันนี้คุณพ่อให้เราไปช่วยงานอ่ะ งานหนักชะมัดเลยแก อาการอย่างนี้น่าจะหนัก สบายดีใช่ไหม สวนของลุงมีผลไม้เยอะมาก ข้อสอบวิชาภาษาไทยหมูสุดๆ เห็นไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างของการใช้ภาษาพูด ก็เด็กๆสังเกตเลยนะคะ ว่าลักษณะของมันก็คือแบบฟังแล้วรู้เรื่อง ไม่ต้องมาแปลซ้ำแปลซ้อนนะคะ แล้วก็ใช้คำง่ายๆ ไม่ต้องพิถีพิถัน ไม่ต้องเลือกใช้คำยากนั่นเองนะคะ มีเยอะมากๆเลย แต่อันนี้คือยกตัวอย่างมาประมาณนี้เนาะ พอจะเข้าใจกันนะคะ ต่อไปมาดูลักษณะของภาษาเขียนกันค่ะ ถ้าพูดถึงภาษาเขียนนะคะ ก็จะมีในเรื่องของ ความ เคร่งครัดในเรื่องของการเลือกใช้คำ เลือกใช้ภาษานะคะ โดยการเลือกใช้คำหรือภาษาเนี่ยต้องคำนึงถึงหลักภาษานะคะ เพื่อใช้ในการสื่อสารหรือใช้ในการเขียนให้ถูกต้อง แล้วก็มักจะใช้ในการเขียนมากกว่าใช้ในการพูด ถ้าใช้ในการพูดเราก็จะเลือกใช้ภาษาพูดได้เลย แต่ในกรณีที่เราจะเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเช่นการเขียนรายงาน แบบนี้เราก็จะต้องเลือกใช้ภาษาเขียนนั่นเองค่ะ ลักษณะของภาษาเขียนนะคะ ก็จะเป็นคำที่ เขาเรียกว่าเป็นคำสุภาพอะค่ะเด็กๆถ้อยคำสุภาพเวลาเขียนนะคะ ก็จะต้องเขียนให้เป็นประโยค เขียนเป็นประโยคคืออ่านแล้วรู้เรื่องนะคะ ว่า ใครทำอะไร แล้วก็อย่างไรนะคะ ก็คืออ่านแล้วรู้เรื่องเป็นประโยค แล้วก็ เราต้องดูด้วยว่าเรา จะใช้ภาษาเขียนกับใครนะคะ ใช้คำให้มันเหมาะสมกับบุคคลนั้นๆ แล้วก็ดูโอกาสดูสถานการณ์ด้วย แล้วก็ภาษาเขียนเนี่ยจะเป็นภาษาที่ ส่วนมากแล้วนะคะ จะใช้ในลักษณะของ ในพิธีการ แล้วก็มีความเป็นทางการ เขาจะไม่ใช้คำฟุ่มเฟือย คำฟุ่มเฟือยก็คือ ใช้คำที่มันมากเกินความจำเป็น มีความหมายเดียวกันแต่ใช้หลายคำมาประกอบทำให้มันแบบ ยืดยาวไปอีกนะคะ ซึ่งคำคำนั้นๆน่ะเขาเรียกว่าคำฟุ่มเฟือย มีความหมายคล้ายๆกัน เราเรียกว่าคำฟุ่มเฟือยนะคะ หรือการเล่นคำมาก นะคะ จนกลายเป็นการพูดหรือเป็นการเขียนเล่นๆ อันนี้เราก็จะไม่ใช้นะคะ ฉะนั้นในการเขียนเนี่ยก็จะต้องเลือกใช้คำที่เป็นถ้อยคำสุภาพ แล้วก็ดู ว่าเรากำลังจะเขียนถึงใครนะคะ ดูสถานการณ์ด้วยเนาะ โอกาสในการใช้เนี่ยเราก็จะใช้ในการรายงานการประชุม ในการเขียนบันทึก การบรรยายนะคะ เหตุการณ์จากประสบการณ์ การเขียนบทความสารคดี จดหมาย ย่อความ เรียงความ นะคะ เอกสารประกอบการพูด หรือแม้แต่การกล่าวรายงานนะคะ เวลานักเรียนมา พูดรายงานหน้าชั้นเรียนเนี่ย ก็ควรจะใช้ ภาษาเขียนนะคะ ในการพูดรายงานหน้าชั้นเรียน อาจจะมีการใช้ภาษาพูดผสมได้บ้างเล็กน้อยนะคะ ก็ถ้ามีการใช้ภาษาพูดกับภาษาเขียนรวมกันในการพูดรายงานเนี่ย เราจะเรียกว่า ระดับภาษาแบบกึ่งทางการ ซึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนในเนื้อหา ถัดไปนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะพูดถึงแค่การใช้ภาษาพูดกับภาษาเขียนเท่านี้กันก่อนเนาะ ตัวอย่างของภาษาเขียนนะคะ อย่างเช่น ได้หรือไม่ เธอหยิบของชิ้นนั้นให้ฉันได้หรือไม่ แบบนี้นะคะ เพราะเหตุใด เพราะเหตุใดเธอจึงนอนตื่นสาย ระวังธนบัตรปลอม คุณยายอาเจียนในรถยนต์ สัปดาห์หน้าให้ทำงานมาส่งครู ข้อสอบปลายภาคปีนี้ง่ายมาก วันนี้คุณแม่ต้องไปพบแพทย์ มะม่วงผลนี้รสชาติอร่อยมาก อันนี้คือตัวอย่างของภาษาเขียนนะคะ คุณครูยกมาประมาณนี้เนาะ ก็จะมีคำอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ จะเป็นการเปรียบเทียบให้เด็กๆเห็นได้ ชัดเจนมากขึ้นนะคะ โดยเปรียบเทียบระหว่าง คำที่ มีความหมายเดียวกัน แต่เรามาดูกันว่าถ้าเป็นภาษาพูดเนี่ยมันจะมาในลักษณะไหน แล้วถ้าเป็นภาษาเขียนเนี่ยจะต้องเขียนแบบไหน ใช้คำแบบไหนนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ มาดูประโยคนี้นะคะ ถ้าเป็นภาษาพูดค่ะ วันนี้แม่จะพาฉันไปหาหมอ แต่ถ้าเป็นภาษาเขียนค่ะ เราจะพูดว่า วันนี้คุณแม่พาฉันไปพบแพทย์ เห็นไหมคะคำที่แตกต่างกันระหว่างภาษาพูดกับภาษาเขียน คือคำว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 คือคำว่า หาหมอนั่นเอง หาหมอเนี่ยเป็นภาษาพูดเนาะ แต่ถ้าใช้ภาษาเขียนเนี่ยต้องเปลี่ยนคำว่าหาหมอเป็นคำว่าพบแพทย์นั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เวลากินข้าวต้องเคี้ยวให้ละเอียด ถ้าเป็นภาษาเขียนค่ะ เมื่อรับประทานอาหารควรเคี้ยวให้ละเอียด แตกต่างกันตรงไหนคะ ตรงคำว่า เวลากินข้าว ต้อง เวลากินข้าวต้องนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น เมื่อรับประทานอาหารควร เห็นไหมคะ ต้อง คำว่าต้องก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าควร ข้าว กินข้าวนะคะ ข้าวก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าอาหาร กินเปลี่ยนเป็นคำว่ารับประทานนะคะ เวลาก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าเมื่อนะคะ ก็จะได้ภาษาเขียนดังนี้เลยนะคะ ดูตัวอย่างต่อไปค่ะ แม่ฉันกำลังท้อง ภาษาเขียน คุณแม่ของฉันตั้งครรภ์ คำที่แตกต่างคือคำว่าแม่เราก็จะเปลี่ยนเป็นคุณแม่นะคะ มันก็จะดูสุภาพขึ้นเห็นไหมคะเด็กๆ ฉัน ก็ เราก็เปลี่ยนเป็นของฉันแบบนี้เนาะ แสดงความเป็นเจ้าของเนาะ กำลังท้องก็จะเปลี่ยนเป็นตั้งครรภ์นั่นเอง คำว่าท้องเราจะใช้คำว่าตั้งครรภ์นะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ผมตื่นนอนเวลา 8 โมงเช้า ถ้าเป็นภาษาเขียนคือ ผมตื่นนอนเวลา 8 นาฬิกา อันนี้ง่ายมากๆนะคะ ก็เปลี่ยนคำว่าโมงเช้าเป็นนาฬิกานั่นเองนะคะ วันนี้มีคนมาดูการแสดงเยอะแยะ ภาษาเขียน วันนี้มีผู้มาชมการแสดงจำนวนมาก เห็นไหมคะ คำที่แตกต่าง ก็จะเป็นคำว่าคน คนก็จะเปลี่ยน เป็นคำว่าผู้ เห็นไหม วันนี้มีคน วันนี้มีผู้ มาดู เปลี่ยนจากคำว่าดูเป็นคำว่าชมนะคะ การแสดงเยอะแยะ เปลี่ยนจากคำว่าเยอะแยะ เป็นคำว่าจำนวนมาก ก็จะได้ภาษาเขียนที่ว่า วันนี้มีผู้มาชมการแสดงจำนวนมาก ก็จะดูสุภาพกว่านะคะ คุณน้ามีลูกหลายคน ภาษาเขียนคือ คุณน้ามีบุตรหลายคน ตรงนี้นะคะ เวลาเราพูดเราก็จะใช้คำว่าลูกเลย เข้าใจง่ายๆ แต่เวลาภาษาเขียนก็ต้องเลือกใช้คำให้มันดู สละสลวยหน่อย แล้วก็สุภาพนะคะ ก็เลยใช้คำว่าบุตร เพราะว่าคำว่าบุตรเนี่ยคือคำสุภาพนะคะ ซึ่งคำสุภาพเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนในคลิปอื่นๆนะคะ คลิปในเรื่องของคำสุภาพเนาะ คุณครูก็จะอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ หมอฟันถอนฟันให้ผมสองซี่ ภาษาเขียนคือทันตแพทย์ถอนฟันให้ผมสองซี่นะคะ เปลี่ยนจากคำว่าหมอฟันเป็นคำว่าทันตแพทย์ นั่นเอง เพราะว่าคำว่าทันตแพทย์เนี่ยคือคำสุภาพนะคะ สำหรับ เนื้อหาของภาษาพูดกับภาษาเขียนนะคะ ก็มีเท่านี้เด็กๆคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปเรื่องถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ